สวัสดีค่ะ พบกันไปแล้วนะคะ กับช่อง MOCHE พาไป ตื่นเต้นออกทีวีครั้งแรกว่ามันจะเป็นยังไงเนาะแล้ววันรายการที่ MOCHE ได้ไปคือรายการ I can see you voice นักร้องซ่อนแอบนะคะ ซึ่งเราจะมาดูกันนะคะว่า คนอย่างฉันเนี่ย จะอยู่ถึงรอบไหน ความรู้สึกหรอรู้สึกว่าตื่นเต้นอ่ะ คนไม่เคยออกทีวีเด็กธรรมดาคนนึงอ่ะ แล้ววันหนึ่งอยู่ดีได้ไปออกรายการใหญ่ๆอย่างของ Workpoint อ่ะก็ทำให้ฉันอะตื่นเต้นมากดูพร้อมๆกันนะคะว่าฉันจะทำได้ดีขนาดไหน แล้วก็ที่สำคัญฉันจะอยู่ถึงรอบไหนจะได้featuring กับนักร้องหรือเปล่าสำหรับนักร้องในวันนี้ก็จะเป็นคุณพี่ดวงจันทร์สุวรรณีนะคะ เคยฟังไหมเพลงงององงอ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 งูรีบมาเข้าฝันหนูถ้างูได้ยินเสียง คืนนี้นั่งมานะจะบอกเพลงนี้เป็นเพลงที่ตำนาน กับอีกเพลงหนึ่ง น้ำตาโนราค่ะ เชื่อว่ากระเทยครึ่งประเทศต้องรู้จักเพลงน้ำตาโนรากับรองูเข้าฝันแน่นอน ไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วตื่นเต้นจังเลยค่ะ หรอเยี่ยนะ มาแล้วค่ะ ก็จะบอกก่อนเลยว่าการดราม่าเนาะเนื่องจากที่ Workpoint เนี่ยเขามีการให้ทุกคนไปตรวจโควิดอย่างละเอียดแล้ว คือการถ่ายทำคือทุกคนมีการ safety เยอะมากมีการ protect ไม่ต้องดราม่านะจ๊ะว่าเรื่องโควิดโคใจต่างๆ ก็ทุกอย่างผ่านการตรวจสอบแล้วก็มีแพทย์รองรับหมดแล้วนะคะ
ข้อมูล
มาแล้ว
จะเป็นเรื่องจริงทั้งหมด แต่ถ้าคนไหนเป็นนักร้องเสียง
ก่อนเก็บไว้ก่อนเนาะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ
ว่าหมายเลข6ฮะสุดท้ายครับหมายเลข7ครับนักร้องปริศนาหมายเลข7คุณ MOCHE อายุ 25 ปี เป็นเจ้าของร้านปูไข่ดอง ฮอยหัวเราะฮอยเรา
ตัวชี้ตัวเจ็ด
ตื่นเต้น
หลักฐานของนักร้องปริศนาหมายเลข7
คนไม่เคยออกทีวีเนาะ โอ้ถ้ายืนก็กิน
คุณ MOCHE อายุ 25 ปีนะครับ เจ้าของธุรกิจปูไข่ดองที่ทำเองทุกขั้นตอนครับ มักจะไลฟ์สดขายปูไข่ดองและชิมให้ดูไปด้วย แม้ว่าจะขายปูมากกว่า100 กิโลครับ ก็ยังห้ามใจไม่ไหวทุกทีเลย
เหมือนเป็นแม่ค้าจริงนะดู
เสื้อตัวนี้เลยค่ะ
เขากินดูอร่อยอ่ะ
ใช่ครับ โอ้ดูลีลาซะก่อน
ผมว่าต้องอยู่ในโซเชียล
จมูกสวยเวอร์จมูกสวยหน้าสวย
10 10 10
ช้า
ปริศนาหมายเลข7แนะนำตัวครับ
ปูไข่ดองร้านหนู อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ คนกินตาย คนขายรอด ขอบคุณค่ะ
โอ้ย เขาไปโกรธใครมาหรือเปล่าเนี่ย
กินปูไข่ดองมา
อาจารย์หนึ่งฮะ
อยู่ดีเขาก็ดีดขึ้นมา
เป็นไงคนนี้
เขาน่าจะเป็นแบบสายเหมือนอะไรยูทูบเบอร์อะด้วยเนื้อเสียงการพูดผมว่าสายตะโกนเหมือนกัน ไม่น่าได้อ่ะคือร้องไม่มีทางตรงคีย์ไม่มีทางตรงโน้ตแน่นอน เพี้ยนครับ
น้องอาจจะเก่งเพราะว่าอยู่กับโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเต้นได้ทุกเพลงร้องตามได้ทุกเพลงแต่ว่าถ้าร้องเพลงจริงๆนะคิดว่าน่าจะเพี้ยนค่ะ
ไม่ใช่ทางของเขานะครับทุกหมายเลขแนะนำตัวหมดแล้วครับในรอบนี้ให้เอาออกอีกหนึ่งคนที่พี่หญิงคิดว่าเสียงเพี้ยนครับตัดสินใจให้ดีครับว่าคุณจะคัดใคร ลิปซิงครับ
อยากให้รู้ว่าถ้าผู้หญิงไม่รักจริงก็ไม่ยอมให้มากินให้มันเย่เย่เย่ ถ้ามันรู้ว่ารักแล้วจะทุกเทก็ไม่เย่เย่เย่ไปให้แล้วต้องเสียใจ ต่อจากนี้พอกันทีไปให้บายไปรักกันให้สาใจ กับควายตัวใหม่ของเธอ
นี่ เสียงแมนมาก
ไงจ๊ะไงจ๊ะ
แม่ผัดครับว่ายังไงครับคนนี้ครับ
คือทักษะการเต้นน่ะเหมือนคนสนุกคนทำได้เต้นได้แต่ไม่ใช่แดนเซอร์อาชีพอ่านตัดทิ้งแดนเซอร์ไม่ใช่ร้องนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยอะทีแรกคิดว่าแกล้งทำเป็นไม่ตรงแต่มันไม่ใช่แกล้งแล้วอะเวลาจับผิดเนี่ยเหมือนจับผิดผัวต้องจับผิดตอนที่มันเผลอๆอะถ้ามันตั้งใจเดินเข้าบ้านมาเนี่ยยังไงเราจับไม่ได้พอเผลอตัวลอยๆลอยๆปั๊บจับได้ทันทีไง พอท้ายเขาปล่อยจับได้เลยร้องเพี้ยนค่ะเพี้ยนค่ะ
เหมือนมาระบายด่าผัวยังไงก็ไม่รู้
สมมุติ
พี่ก็มั่นใจค่ะว่า เพี้ยนค่ะ
คนนี้มั่นใจเลย
มั่นใจ
เพี้ยนแน่ๆ entertain อย่างเดียวแต่ร้องไม่ได้
ค่ะ
ทุกหมายเลข lip sync แล้วครับแต่รอบนี้ยากขึ้นหน่อยครับต้องเอาออก2หมายเลขครับพี่หญิงครับ3หมายเลขสุดท้ายครับ1 4และ7ตอนนี้พี่หญิงจะต้องเลือกคู่ featuring แล้วนะครับก่อนที่พี่หญิงจะเลือกผมจะให้เขาเต้นให้ดูซะก่อน ดูว่าการเข้าจังหวะเขาโอเคหรือเปล่า
ลีลาลีลา
อยากเห็นใครเต้นก่อนครับเลือกได้เลย
หมายเลข7ก่อนแล้วกันค่ะ
หมายเลข7คนแรกเลย
ใช่ค่ะ
เต้นจังหวะอะไร
อยากให้เขาเต้นจังหวะสามช่า
สามช่านะครับ
มาแล้วก็พร้อมแล้ว
พร้อมครับนักร้องปริศนาหมายเลข7จังหวะ
ชัดเจน
จิกกลับมาจิก
เหมือนมาอวดของ
ตรงหรือจะคล่อมดี
อาจารย์หนึ่งครับ
เต้นคอมจังหวะไปจังหวะมาเนอะแต่ว่าเป็นคนกล้าแสดงออกไงจะยืนยันคำเดิมเขาว่าน่าจะเพี้ยน
มั่นใจเลยว่าเพี้ยนครับ
พี่ก็คิดว่าเพี้ยนค่ะ
คนนี้มั่นใจเหมือนกัน
มั่นใจค่ะตัวเองเต้นเก่งนะคะแต่ว่ามันแค่ไม่ลงจังหวะแค่นั้นเอง
นี่เบาๆแต่รู้สึกเจ็บ
เป็นคำด่าที่สุภาพมาก พี่หญิงว่าเพี้ยนนะครับอยากให้หมายเลขอะไรเต้นต่อดีครับ นักร้องปริศนาหมายเลข7ผมขอฟังเสียง คุณ
ปูหนีบ10 ทียังไม่เจ็บเท่าพี่ตอนที่พี่ไม่เลือกหนูเลยค่ะ
จ้องด้วย
เต้นคอมจังหวะไปจังหวะมาเนอะ
แต่
ว่าเป็นคนกล้าแสดงออกไงน่าจะเพี้ยน
พี่ก็คิดว่าเพี้ยนค่ะ
ว่าหนูไม่เด็ดคอยเซ็ตหนูยังว่าหนูไม่เด็ดคอยเซ็ตหนูยังเคยได้กับหนูกี่ครั้งลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ พี่บอกกับใครว่าหนูไม่ดีแล้วพี่เคยได้หนูยังอ่ะ ว่าหนูไม่เผ็ดแถมห้องเครื่องพังหนูบอกกับพี่ดังๆว่าหนูไม่ปลื้มคันหนูไม่เด็ดทุกคนคงต้องลืมในยืมหัวใช้หน่อยอ่ะ
ไอโม
ไอยีนไม่รู้จะรัวกองยังไงเลยอ่ะ
นี่แหละครับเป็นที่มาของ
นักร้องนำ
นักร้อง
นำดนตรี
นำดนตรีไปเยอะเลย
โมเช่เด็ดโมเช่เด็ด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 
โมแนะนำตัวหน่อยลูกโมเช่
ก็สวัสดีครับชื่อนายชานนท์เอี่ยมชอยครับอายุ25 ปีครับปัจจุบันทำบริษัทสัมมนาเอกชนแห่งหนึ่งครับแล้วก็ทำออนไลน์ มีปูไข่ดองครับผม
จริง
ออนไลน์ที่เราเห็นปูไข่ดองนั่นก็คือของโมเช่จริงๆ
ใช่ครับกักปูไข่ดองครับอร่อยแบบไม่กักครับ
ไปติดตามกันได้ครับขออนุญาตสรุปนะครับนักร้องปริศนาหมายเลข7เป็นนักร้องเสียงเพี้ยน
จดหมายสีฟ้าจากหน้าถึงโน ราเพน ครั้งแรกที่เห็น ตื่นเต้นลายมือจำได้ แต่พอเปิดอ่านน้ำตาก็ผ่านจะไหล ข้อความขึ้นต้นลงท้ายความหมายคือเขาขอลา จดหมายหลุดมือจบแค่นี้หรือ รักเรา ทุ่มใจให้เขา แต่เขาไม่เห็นคุณค่า ปัดทิ้งง่ายๆเหมือนดังปัดเสยบนผ้า แค่เพียงจดหมายบอกลา ส่งมาแทนหน้า ของเขา คม ความเศร้าเก่าขึ้นเวที สวมบทวันนี้ เป็นกินนารี โดนเผา ถูกพระเอกทิ้ง มันเหมือนเ
รื่องจริงของเราร้องรำด้วยความปวดร้าวใครเล่าจะมาเข้าใจ โนราจบลงต่างคนก็ตรง กลับบ้านเหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังม่านเดียวได้ ทอดรูปโนรา น้ำตาก็ยังรินไหล ไม่รู้ที่ไปทางไหน ไม่ใคร แล้วน้อง โน รา
ไม่ว่าจะเป็นร้องเต้นแสดงทำได้ทุกอย่างจริงๆของคนนี้เพราะครับ
เขาเป็นคนใต้เนี่ยพี่มั่นใจว่าเขาจะร้องเพลงกับพี่ได้คิดว่าเสียงเพราะค่ะ
คม ความเศร้าก้าวขึ้นเวที คม ความเศร้าก้าวขึ้นเวที สวมบทวันนี้ เป็นกินนรี โดนเผา ถูกพระเอกทิ้ง มันเหมือนเรื่องจริงของเราร้องรำด้วยความปวดร้าวใครเล่าจะมาเข้าใจ โนราจบลงต่างคนก็ตรง กลับบ้านเหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังม่านเดียวได้ ทอดรูปโนราน้ำตาก็ยังรินไหล ไม่รู้ที่ไปทางไหน ไม่ใคร แล้วน้อง โน รา